สวัสดีคร
สวัสดีค่ะทุกัท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องกินเรื่องใหญ่ไปภัทรวรินทร์ค่ะ
บ รายการที่ใส่ใจในทุกเรื่องที่คุณกินครับผม
นำผ้ากันเปื้อนสวยเนาะ
สวยอยู่แล้วครับพี่
มันใหม่ใช่ไหม
งานดีก็ต้องโชว์กันหน่อย ไม่ใช่แบบอะไรกะโหลกกะลาที่เราจะ
ป้ายราคายังไม่ถอดเลยน้องฉัน
ไม่ได้พี่
อันนี้อ่ะอ่ะ
งานใหม่เราก็ต้องโชว์นิดนึงมันเป็นคนใหม่ๆปีใหม่ก็ต้องเป็นคนใหม่
อ๋อ อันนี้นี่ซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยเนาะ
ก็บินไปเพื่อผืนเดียว
โอ
คือวัน้นั้นก็เดินทางไปที่สุวรรณภูมิแล้วก็นั่งเครื่องไป
เอาละค่ะในวันนี้นะคะ
แล้วก็ ไม่ไม่ฟังต่อ
ไม่ฟังฉันไม่อยากฟังเธอ
ยาวนะ ไม่เอา
อ่ะวันนี้ใน main menu ของเรานะคะสำหรับ Beef Lover เรามีเมนูเด็ดเกี่ยวกับเนื้อวากิว
ไอ้ยา ที่ที่เขาว่าเด็ดเด็ดนุ่มๆมันนะพี่
เด็ดเด็ดนุ่มๆอ่ะเหมือนตุดเด็กอ่ะเนื้อวากิวเป็น hot เป็น
อืม มาทำเลยดีกว่ายังเหรอ
ได้ ข้ามอันนี้ไปก่อนนะ
เออ
เป็น hot basil sauce นะคะกับเนื้อวากิวนะคะแต่ก่อนหน้านั้นเราจะมาทำช่วงของ
ครับ
Book and Cook วันนี้ดำมีอะไรมาเสนอให้เรา
พูดเลยเด็ดมากวันนี้เด็ดดวงเลยพูดเลย คือ จากที่นะพี่
อ่ะ
เราเนี่ยเหิมเกริมกันมากปะพัวลงไปที่หน้าเพจว่าจะทำเมนูที่ ยี่สิบเอ็ด ออกรายการ
อ่ะฮะเมนูที่มีชื่อว่า
บอกเลย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูเปิดให้
อ่ะ
ปังเยิ้มลาวา
ปังเยิ้มลาวาเหมือนอีอีเค้กลาวาใช่ปะ
อารมณ์นั้นอารมณ์แบบเยิ้มเยิ้มลาวาลาวา
อารมณ์นั้น อ๋อ ลาวาคืออะไร
ลาเนี่ยเป็นสัตว์คล้ายๆม้าพี่
แล้ววา
ยาวประมาณนี้
โอเค
เป็น
มาที่ยาวประมาณนี้ขนมปังที่เป็นไม้ยาวประมาณนี้
เป็นม้าที่ยาวประมาณนี้ ใช่ครับ
โอเคขนมปังลาวาเธอทำยังไงจะดำ
กิน กินได้นะโอเค ส่วนผสมก่อนพี่
ครับผม
วันนี้พูดเลยผมนี่เตรียมมาให้พี่เรียบร้อย
อ่ะมี
โกโก้นะครับนม
ค่ะ
นมนี่เป็นนมอย่างดี
ครับ นมจากเต้า
ช็อก ไทยนำจากเตาเลยครับไข่ไก่ครับผมมีช็อกโกแลตมีเนยมี ไอถั่วเนี่ยครับ
อ่าเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะผงโกโก้ดำนะคะไม่ใช่ sweeten นะคะเนยนมสดนะคะนูเทลล่านะคะ
เอาเลย
นมปังดำเดี๋ยวพี่อธิบายเดี๋ยวคนดูเขางงไข่ไก่นะคะ chocolate syrup นะคะ marshmallow butter นะคะและถั่วตามใจชอบ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่วันนี้เราก็มี hazelnut กับวอลนัทละกันไฮโซนิดนึงอ่ะวิธีทำท่านแรกคือ
ครับผม ครับพี่ เริ่มแป๊บหนึ่งผมขอปะป้ายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวป้ายร่วงเดี๋ยวไม่คิดไม่รู้ว่าใหม่อ่ะครับ เริ่มแรกเลยนะพี่โกโก้นมไข่ผสมกัน
โกโก้นมไข่มาโกโก้นมไข่
โกโก้นมไข่มาผสมกันโกโก้นมไข่ผสมกัน
ฉันเกลียดตอนนี้
โกโก้อ่าโกโก้
ค่ะโกโก้
โกโก้
อ่ะหลัก
มันไม่บอกเขาไม่บอกว่า
เขาไม่บอกส่วนผสมนะคะคิดพี่คิดว่าคือแค่เคลือบขนมปังให้มันมีสีอ่
ใช่
ด้วยแล้วก็กลิ่น เพราะว่าผงโกโก้เนี่ยค่ะค่อนข้างขม เพราะฉะนั้นเราใส่ไม่เยอะ
อืม
เพราะมันไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลใช่ป่ะเราก็ใส่เอาแค่แบบให้ขนมปังมันกลายเป็นช็อกโกแลตนม
โอเค โกโก้ นม นม
ฮะให้พอเราจะทำอันเดียวเนาะ
อันเดียวพี่
อันเดียวเดียวแล้วไข่ฟองเดียวก็พอ
เดียวพอ ฟองเดียวนะหนูต่อกันนะ
อ่าฮะ ตอกเลยน้อง อุ้ย
อ่า โกโก้นมไข่ผสมก
อ่ามาพี่ทิ้งให้น้องตอกเอ้ยตี
ั น ดีมาก ตีเลยนะครับผม
ตีเลยตีเลย
ผสมกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้เอาตีเลยนะ
อ่าตีให้เข้ากันนะคะ อ่า
อืมนะต้องไปทั้งตัวในการตีถูกต้องแค่นี้ไม่ได้
ไป แล้วรอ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 อันนี้มันเหมือนไอ้เครื่องออกกำลังกายว่าที่มันที่มันขายแล้วมันสั่นอย่างเงี้ย
แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย <laughs> ได้ ถ้าคุณดูภายในสามสิบนาทีนี้นะฮะ
แล้วคุณคุณจะได้ของแท้อะไร
คุณก็ ไปพี่พี่หยุดหยุด
อ่ะเราควรที่จะตีโกโก้ผงโกโก้ให้เข้ากับตัวนมกับไข่อ่ะขั้นตอนต่อไปจ้า
อ่าผสมกันแล้ว นมไข่ปั๊บเลย โกโก้นมไข่ผสมกันหั่นขนมปัง แช่ให้ชุ่มทั้งสองด้าน
อ่ะขนมปังแช่ให้ชุ่ม
หั่นขนมปัง หั่นก่อนพี่เราต้องหั่นใช่เราต้องหั่น
หั่นก่อนเหรอ ทำไมอ่ะอ๋อเขาหั่นครึ่งขนมปังเขาชิ้นใหญ่ของเราเป็นแบบธรรมดาแล้วก็แค่นี้ก่อนนะ
หรือว่าเรา ไม่สนใจไม่เลิกไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกโอเคอย่างนี้
ไม่สอนไม่แคร์
work อ่ะ
work กว่าเนาะแล้วเอาไปทอดใช่ไหม
โอเค ครับพี่
เอาไปทอดซึ่งเราก็ใส่น้ำมัน
เอาไปอบ อ่าใส่เนยลงไปนะฮะให้มันดูกรุบกริบเอาวะ
อืม อือฮึ กรุบกริบ
ไม่ต้องรอละลายพี่
ก็เนี่ยละลายเอาวางเลยวางเลย
ผมเชื่อพี่อยู่แล้ว
วางเลย
ผมอยู่กับพี่มากกว่าอยู่กับเว็บผมอยู่กับพี่ ผมเอง
อยู่กับพี่ถึงเป็นอย่างนี้ ไม่ควรเลยดำเอ้ย
<laughs> โอเคนี่เราชุบชุบให้ชุ่มทั้งสองข้างแป๊บหนึ่งผมดูไม่ค่อยเห็น
อ่ะ อ่ะ ตาไม่ค่อยดีละอ่ะ
ครับผมเขาบอกว่าจะเอาไปอบหรือเอาไปทอดก็ก็
ชุบ ก็ได
แล้วแต่นะพี่ใช
้นะ แต่พี่ว่าไปไปทอดดีกว่ามันจะเหมือนแบบ
่
French toast อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ความเกรียมความ
แข็ง อ๋อมาดูมีความแบบแข็งกรอบกรุบ
อือใช่แล้วก็ไม่เปลืองเวลาด้วยบางทีเราไม่มีเตาอบนะ
เงี้ยเหรอพี่ อ่าใช่ใช่
ใช่ปะอ่า
บ้านบ้านไม่ได้มีเตาอบกันทุกบ้านนะแต่กระทะน่าจะมีกันอยู่
ใช่ กระทะน่าจะมีไฟเตาปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ
ใช่รอดอยู่รอดอยู่
โอเคหลังจากที่เราทอดขนมปังเราทำอะไรต่อจ้าน้อง
รอพี่
อ่ะอ่ะต่อไป
<laughs> ก็ใช่มันต้องทอดก่อนรอทอดให้เสร็จก่อนเลยพี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นมาเพื่อจะทาช็อกโกแลต
อ่ะ
ลงไปบนขนมปังอีกทีนึง
โอ้โห เขาบอกว่ายี่ห้ออะไร
ไม่บอกนะพี่อะไรดำๆผมก็ว่าช็อกโกแลตหมดป่ะ มันไม่เหมือนกันเนาะ
เธอแสดงว่าเธอเป็นช็อกโกแลตนะสิ
พูดจานี่ผิวสีแทน
ไอ้น้ำผึ้ง
ดำแทนขาวมาทั้งตัวแล้วเนี่ยเซ็งมากเลย
อันนี้สีน้ำผึ้งน้ำแบบน้ำผึ้งเข้มที่เขาเคี่ยวมาแล้วเดี๋ยวเก็บป้ายก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามันใหม่นะอ่าอ่า
พูดอะไร พูดอะไรให้เกียรติป้ายผมด้วยให้เกียรติผ้ากันเปื้อนใหม่ของผมด้วย
ก็จะเราจะทอดให้
ไปญี่ปุ่นเลยนะ
ขนมปัง ไปถึงญี่ปุ่นเลยฮะได้ได้ได้ข่าวว่าซื้อมาจากญี่ปุ่นอ่าเราทอดให้สุกนะคะ
ครับผม ใช่ ครับผม
แล้วก็ตรงกลางเราจะทา
ดูยังไงมันสุกกับพี่เมย์
คือคือจริงๆแล้วมันก็
มันก็กินได้แล้วป่ะ
มันก็กินได้อะแต่สิ่งที่เมย์คิดว่าเราน่าจะได้ก็คือความเกรียมนิดหนึ่งเนี่ยมันเริ่มเกรียมแต่ต้องดูดีๆเพราะว่าอีอะไรอะอีช็อกโกแลตมันก็อ่านี่แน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 ่มันก็สวยสวยแล้วอันเนี้ยเออ
อ่า อ่าเอา เกียม ไม่ไม่ง่าย มันจะไหม้ง่ายใช่ไหม
ใช่คราวนี้ดำขอมีดอันนึงจานด้วยจ้ะ
เอาเอา
มีกับจานมีกับจาน
เอาที่ มีดไหนดีพี่
มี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 ทานนมทานขนมปังอันนี้จ้ะ
เอามีด โห โอเคจ้า
โอเค
มีดทาหนมหนมหนมปังมีดอะไรก็ได้แล้วกันอ่ะจาน จานข้างล่างไงแหมนี่เลย
นั่นแหละนะคะสำหรับดาวไหนดูมีเธอ
เอาแหลมแหลมไม่ไม่ใช่
อันนี้มันมีสเต็กนี่วันนี้ขนมปังโอเค
พูดอายเขาครับผม
โอเคโอเค อ่ะคราวนี้เราก็ได้ขนมปังแล้วทำทำอะไรต่อ
โอเค เขาบอกว่าเอาขนมปังมาปั๊บ
ปั๊บ
แล้วก็
ชิ้นหนึ่ง
ทาช็อกโกแลตลงบนขนมปัง
ทาช็อกโกแลตลงบนขนมปัง
สาดลงไปเลยพี่
สาดเลยนะเธอทำเอง
ใช่ น้องเอง
มีดมีให้แล้ว
ต้องใช้อะไรก่อนอันนี้ก่อน
อ่ะอ่ะจุ๊บ
ไม่ได้เหรอ
คือจริงๆแล้วเธอจะใช้ช้อนใช่ปะแล้วใช้มีดปาด
ก็ได้ไหม อ่า
เปลืองเวลาเปลืองน้ำต้องล้างสองเธอก็ใช้มีดปาดทีเดียวกว่าไหม
ดีอ่ะ
ดีไหมอ่ะ
ดู ดูฉลาดขึ้นเยอะเลย
<laughs> แล้วไงต่อ
ผ้าใหม่ผ้าใหม่ไม่ได้ช่วยให้ดูดี
<laughs>
อ่ะปั๊บเลย แล้วเสร็จแล้วก็เอาอีกอันนึงขึ้นมาประกบพี่เมย์
อ่ะประกบประกบเอ้ยน่ากินแล้วอ่ะ
เอานะเอานะ
ประกบประกบเลยอ่ะแล้วไงต่อ
ขัวลงไป
แล้วไงพวดพวดแล้วไงต่อ
นำมาประโรยด้วยอัลมอนด์
อัลมอนด์วันนี้ไม่มีเรามีอันนี้เขาเรียกว่าเฮเซลนัทกับวอลนัทนะฮะแต่ว่านะคะพี่มีเทคนิคมันดูแบบเดี๋ยวไปนี่
อ่าครับผม เฮ้ยทำไมเป็นคนก้าวร้าวเสียงดังอย่างนี้ล่ะครับผมอร่อยได้เลยก็แล้วแต่พี่ผมก็เชื่อพี่อยู่แล้วอ่าโรยเท่านั้นไม่พอพี่
นี่ แล้วไงต่อ
มันต้องกินคู่กับมาร์ชเมลโล่
มาร์ชเมลโล่วันนี้ให้มีให้ดำเลือกสีม่วงสีขาวเอาสีอะไร
คนผมผมคนอย่างผมอะ
อ่ะ
ม่วงดิ
ม่วงเหรอจะเป็นแบบสีม่วงใช่ไหมชาวสีม่วง
จัดไป ใช่ ม่วงนิดนึง
มองนิดนึงเอาขาวสักอันนึงไหมอ่า
เอาเลย ได้เอาไว้สับสนนิดนึงเอาไว้สับสนหนึ่งอัน
สับสน แล้ว
แล้วก็ในภาพนี่เขามีราดช็อกโกแลตเพิ่มพี่
ราดช็อกโกแลตเพิ่ม
น้องราดเลยนะน้องราดเลยนะ
น้องราดเลยราดเลยน้องราดราดเลยราดเลย
น้องจัดอ่ะอ๋อ
เอา
ราดเลยจริงๆอ่ะเลยมานี่เลยเอาใหม่อ่ะราดพอดีก่อน
เอ้าโอ้เอ้าโอ้ยไอ
เป็นไงเป็นไง โดมาเหมือนกัน
เสร็จแล้วครับผมอะไรนะมันชื่อ
ปังเยิ้มลาวา
ปังเยิ้มลาวา
เทียบรูปนิดนึง
เทียบรูปนิดหนึ่ง
ให้ดูไปเลยว่า
ก็ใช้ได้อยู่นะ
ของ
มันไม่ได้มีความเยิ้มอะไรนะ มันเยิ้มจากซีรัปที่เราที่เรา
มันมันเยิ้มตอนผมเทเลยเมื่อกี้
เออที่ที่เธอเออมันเลอะเทอะ
กินเลยมะ
กิน
ไปกินดิอ้าว
เอ๊ะหน้าตาเราไม่ค่อยแคร์สักเท่าไหร่
ไม่สนอยู่แล้วเอาอร่อย
เราดูที่ รสชาตินะฮะ
มีดไหมพี่
มีดนะคะ ซ่อมมีดซ่อมมีด
อ่ามาเลย
มานะฮะ อือหือ
จัดไห เอามีดก่อน
อือหือ
มีสเต็กด้วย
มีมีขนมปังไหมมีขนมปัง
มี
มีไหม
หมูชิ้นมีสเต็กก็ได้อะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
สเต็กมันสำหรับสเต็กขนมปังสำหรับขนมปัง
โอเคไหนมีขนมปังอ่ะ
นี่ไงมีขนมปัง
อ่ามีขนม
อ่าอ่า
โอเค
ไอ้ดำบอกพี่อ่ะเรื่องเยอะ
กิน
กินมันก็เหมือนกันปะแต่ว่าบางทีเราก็ต้อง
ก็ต้อง ก็ต้อง ก็ควรจะมีมารยาทบนโต๊ะอาหารนิดนึง
หมายไม่อ่ะอ๋อมันก็มีกฎกติกาอันเนี้ยมันคมมากบางทีมันอาจจะแทงเราได้ อันนี้มันสำหรับขนมปังแค่นี้ก็พอ เออเยอะ อ่ะ กินดีกว่า
ครับผม อ่านะพี่
ต้องมีมัชเมลโล่อันหนึ่งนะ
ต้องมีนะ เอาให้มันครบครบเซตนะ
อ่ะเยอะเยอะเยิ้มเยิ้มนะ
เออมันเยิ้มตรงนี้แหละมันเด็ดตรงนี้แหละ
เยิ้มเยิ้มเออเออ อ่ะปะ cheers cheers cheers
อะไรเพื่อน อ่า พรที พรที
อืม
พรที เลิก ทำขายดีกว่า อร่อยแบบนี้
อร่อยมาก
งง <laughs> อยากรู้ว่าอยากนะโทษทีด้วย เข้าไปดูที่หน้าเว็บ
อันนี้ต้องขอบคุณเว็บอะไร
หน้าเพจของเรา เว็บพันทิปฮะ
เว็บพันทิปนะคะขนมปัง
แต่ถ้าคิดว่าจะหาไม่เจอนี่เข้ามาที่หน้าเพจของรายการเราเลย
อ่ะ นี่ที่หน้าเพจของรายการเราก็มีสูตรเด็ดๆนะคะ จากเว็บอื่นมาลงให้ท่านผู้ชมคอยศึกษาตลอดเวลาดำพอไหม
ใช่
เหลือให้คนอื่นเขาบ้างนะคะ
พอ
วันนี้อร่อยมากๆนะคะ
พอที
จะกินเป็นอาหารเช้าคงไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำตาลมันเยอะ แต่ว่าเป็นแบบ dessert เนาะ
ก็ได้ก็กินเล่นอ่ะทานเล่นแบบ
ได้ โอ้ย
มีปาร์ตี้เล็กๆแบบ
เออ
งานแบบวันเกิดลูก
โอ้ยได้เลยนะครับ
นะ
อันนี้ก็เมนูที่มีชื่อว่า
ปังเยิ้มลาวา
ประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราพักกันสักครู่
มากๆ
ช่วงหน้าเราเจอกันกับเมนู Wagyu
ไม่รู้ ผมกินแล้วแต่เลยเอาเลยแล้วแต่
Hot Basil Sauce เจอกันค่ะ
ไม่รู้แล้วล่ะ มันเยิ้มจริงๆ
หลัง ข้างหลังอะเขาอยากกินกันอะ ข้างหลัง
มันเยิ้มจริง
อีแว่นนั่นอะ ถึงเวลาของสเต็กวากิวแล้วนะคะสเต็กวากิวซอส hot basil sauce
Hot
hot basil sauce ดูแบบไฮโซ
Basil sauce
แต่จริงๆแล้วก็คือ hot basil ก็คือ
กะเพรา
กะเพรานะคะก็คือสเต็กเนื้อวากิวกับกะเพรา
โอเค อ่า
มันก็คือ กะเพราวากิว
กะเพราเนื้อวากิวนั่นแหละ
ประมาณนั้นแหละง่ายๆนะคะ
ได้เลย
หน้าที่ของดำยากมากวันนี้มอบให้เด็ดไปกะเพรา
ยากจริงๆพูดเลย
ยากจริงๆนะคะก่อนแรกนะคะแล้วก็เตรียมเนื้อของเราเนื้อวากิวที่เกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็ทอดให้เกรียม แค่นั้นนะคะใครชอบ medium ก็ medium ใครชอบ medium rare ก็ medium rare ไปแล้วแต่ใจชอบนะคะอย่าลืมปรุงรสนะคะคราวนี้จะทำมาทำตัวซอสน้ำมันพืชทำกระเทียมเองกะเพราธรรมดาทุกคนอาจจะรู้จักดีนะคะแต่กะเพราของเราขอใส่พริกแห้ง
โอ้โหเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อน
หอมหอมนะ
อืม
อันนี้เอาเยอะไหมครับพี่เมย์
ก็แกไปเรื่อยอ่ะ
ก็แล้วแต่
เออพี่ไม่ใช้เดี๋ยวก็ใครสักคนเอาไปทำ
ได้จ้าได้จ้างานยากๆอย่างเงี้ยบอกหนู
เนาะ อ่า
โอเค
แล้วเสร็จแล้วขอกระเทียมหน่อยนะฮะ อันนี้เราจะทำตัวรสชาติของซอสก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกรองออกเป็นซอสเหนียวเหนียวเหมือนเกรวี่อะฮะแต่เป็นเกรวี่รสกระเพรานะคะคราวนี้
อืม
เราก็ผัดพริกกระเทียม ระวังจามเลยนะตอนนี้อ่ะ
มีขวานมาเหรอครับ
อ่ะเสร็จแล้วขอใส่ใบมะกรูดนิดนึง
ข้ามไป
เพื่อความ
ต่อครับต่อผมกำลังทำงาน
<laughs> อะไรของดำ
กำลังทำงานยากอยู่โอเค
ใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ
ครับผม
อืม เริ่มหอมละ หอมไหมได้กลิ่นไหม
ได้ได้พี่ใบมะกรูดนี่มาเลย
อ่ามาละมาละมาละใบมะกรูด
โอ้มาแล้วเหมือนกันเนี่ยมาแล้วน้ำมันเนี่ยมาแล้ว <laughs> โอ้โห ดาวกระจาย
<laughs> นะฮะคราวนี้ก็ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม
ว้า
อืม
อือหือฉุนอ่ะ อื้อหืออื้อหือ
น้ำเปล่านิดนึงเพื่อให้ซอสของเรา
คลุกคลิก
คลุกคลิก อันนี้ก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆซอสของเราก็เริ่มเสร็จแล้วเรามาดูเนื้ออีกทีหนึ่ง โอ้สี
อืม
สวยงามมาก
เลิศมาก
เลิศนะฮะ
วากิวทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะ
ว่าคือทำอะไรก็ดูดีใช่
อื้อหืออื้อหือ
ทุกคนนะฮะในสตูก็เริ่ม จามกันเรียบร้อยนะคะเวลาทำกะเพราก็เป็นแบบนี้แหละค่ะแล้วก็กรองน้ำซอสไป
ไปใหญ่มาก
ฮะ
อ๋อนี่คือซอส
นี่คือตัวซอส อืมนี่คือแค่นี้แหละที่เราต้องการ
ที่ผัดมาทั้งหมดเนี่ย
<laughs> ที่ผัดมาทั้งหมดนี่แหละ เสร็จ ฮะ อ่า อืมสวยงามคราวนี้เอาจานมา
จ้า ผมคงช่วยอะไรไม่ได้ทำงานยากอยู่
คราวนี้เวลาเราทานเนื้อเราต้องมีผักนิดนึงวันนี้ที่เมย์เลือกก็คือพวกพริกหวานต่างๆซึ่งเอาไปเผาแล้วก็ถอดเอเปลือกแล้วก็
มันจะพอแล้วนะ
มันจะหวานมาก วางอย่างนี้ใบกะเพราเสร็จไหมลูกอ่าเสร็จแล้วเอาใบกะเพราไปทอด
โอเค เสร็จแล้วพี่
อ่าใบกะเพราทอดกรอบถูกต้อง
กะเพรากรอบเงี้ยเหรอ ให้น้องทำอะไรครับ
เอาก็เอเอแต่เอนุ่น
อ่า
นั่นแหละ
โอเค
ถูกต้อง
เดี๋ยวน้องดูเนื้อให้
ดูเนื้อให้ด้วยนะอย่าให้มันหนีไปไหน อีกด้านนึงโอเคไหมดำ
มาเหมือนกันแล้วพี่แต่ผมไม่รู้ว่าข้างในมัน
อ่าไว้อย่างนั้นก่อนอ่ากลับด้านอีกนิดนึง
โอเคไหม อ่า
ไม่เป็นไร สีสวย
โหดมากนะตอนนี้
วางฟุบนะคะคราวนี้ซอสของเรา
โอเค
เพื่อความเจ้มจน
ครับผม แป้งข้าวโพดเหรอพี่อ่า
แป้งข้าวโพดนิดนึงผสมน้ำ
ปุ๊บ
เปิดอันนี้ให้ร้อน
เพิ่มความเหนียวนิด
อือฮึ นิดเดียว เสร็จแล้วราดซอส
ปั๊บ อือหือ
กะเพรากรอบวางข้างบน
จบนะ
เรียบร้อยสเต็ก
จบนะ
ซอสกะเพราครับผม ดูดีนะดูดีทีเดียวเลยนะคะขออนุญาต
มาก ดูดีหลายทีเลยแหละ
อ่า ก็มีพวกพริกหยวกหน่อยนะ
น้องบ้าง
อืม
มาไหมพี่งานมาไหม
อือหือ
อย่าเพิ่งเล่าขอน้องลอง
ต้องกินกับนี้พริกหวาน เลิศเนาะเลิศน้ำตาไหลเลย สมมือให้นะไม่ต้องทำแล้วไอ้ซอสแดงซอสไวน์ขาวซอสบ้าซอสบอ
กะเพราเนี่ยแหละ
ซอสกะเพรานี่สุดๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เจอกันช่วงหน้ากับขนมหวานเลยค่ะ
อืม จ้า กะเพราจ๋า วากิวจ๋า พี่มาแล้ว
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะถึงขนมหวานแล้ววันนี้เมนูที่จะทำคือเมนูโปรดที่คุณแม่เคยทำให้กินเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็คือ banana suzette ง่ายๆกล้วยหอมทอด มีกล้วยหอมเหลือที่บ้านไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเอาไปทอดใส่เนยใส่น้ำส้มใส่น้ำตาลอร่อยมากโรยด้วยไอติมหรือวิปครีมหรืออะไรก็ตามอร่อยทั้งนั้นนะคะ นี่คือวิธีที่ ใช้กล้วยที่เราไม่รับประทานแล้วนะคะบางทีเราปล่อยให้มันเน่าตามโต๊ะมันก็ไม่ดีนี่แหละค่ะเอามา ทำเป็น banana suzette ส่วนมากคนจะเป็นเครปซูเซตใช่ไหมฮะวันนี้เราก็เป็น banana แทนนะคะเอากล้วยนะคะยิ่งสุกยิ่งดีผ่าครึ่ง แล้วเอาไปทอดกับเนยก่อนนะคะ อืม อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง ให้สีเขาได้ คราวนี้นะคะเรากล้วยเราเริ่มสุกแล้วด้านหนึ่งเติมเนยอีกสักก้อนหนึ่งน้ำตาลทรายขาวนะคะ ว้า น้ำส้มคั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ต้องห่วงว่ามันเปรี้ยวเพราะว่าเราใส่น้ำตาลไปเยอะมาก แล้วก็ตัวน้ำมะนาวสักประมาณครึ่งลูก คราวนี้รอให้เคี่ยวเข้าไปด้วยกัน จนเหมือนเป็นคาราเมลหรือเป็นตังเมเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะนี่ตอนนี้เราก็ ซอสของเราก็เริ่มเหนียวนะคะถ้าคุณรู้สึกว่ามันเริ่มเหนียวแล้วก็พอ เสร็จแล้วก็ จัดใส่จานเหลืองอร่ามสวยงาม top ด้วยไอติมวานิลลา เรียบร้อยนะคะขอเรียงกล้วยให้สวยๆก่อนกลับมาที่เดิมใส่ไอติมข้างบน จานนี้ใครจะไม่ชอบ ออฟจ้า แล้วเอามานี่
มาแล้วจ้าได้ข่าวว่ามีไอติม
โอ้โหเธอต้องลอง
ตายแล้ว
ดึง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 
ใช่หรือไม่นะ
ตอนนี้ตอนนี้คือดีน้ำตาลอยู่อร่อยไหมอร่อยไหม
ใช่หรือเปล่านะ งานดีงานดี
อันนี้นะคะถ้าเราเคี่ยวซอสไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มคาราเมลจะเริ่มมีสีน้ำตาลก็อร่อยอีกแบบนึงนะคะวันนี้นะคะก่อนแรกภัทรวรินทร์จะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราบริษัทโจโคต้านำแต่วัตถุดิบเจ๋งๆมาให้เราทำกับข้าวตลอดเวลาเลยนะคะแล้วบริษัทฟลอร์มานะคะเครื่องสำอางจากประเทศอิตาลีนะคะแล้ววันนี้ฟลอร์มานะคะก็จะแจก
ขอบคุณครับ อิตาลี
gift box มูลค่า สองพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท ครับผม
ให้กับ
คุณผู้ชมที่ส่งสูตรอาหารมาในเพจของเอ่อเรื่องกินเรื่องใหญ่บายภัทรวรินทร์นะครับ
อืม
สูตรอาหารอะไรก็ได้ของใครก็ได้ถ้าเราเลือกมาทำในรายการปุ๊บ
โอ้
โดนไปเลย สองพันห้าร้อย
คุณได้ไปเลยคุณนะคะคุณมูลค่า
บาท
สองพันห้าร้อยบาทนะคะต้องเป็นสูตรง่ายเป็นสูตรยากแล้วแต่เลยส่งมาเถอะค่ะอยากรู้อยากดูอยากเห็นทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันสัปดาห์หน้าในรายการ
สองพันห้าร้อยบาท ครับผม จ้ะ ครับ ครับผม เรื่องกินเรื่องใหญ่บายภัทรวรินทร์ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ